เฮ้ยมีใครมีไฟฉายมึงเนี่ย โอ้ผี ขอบคุณ
ได้ยินอะไรไหม
เฮ้ยแหมไฟเปิดเลยนะรอสถานแทบหมด
ผมสู้กับมันเอง
หยุดเลยน้อง เก็บชีวิตพวกมึงไว้ทอดไข่เจียวให้กูกินตอนเช้าก็พอ กูเอง มาเลยพวกหัวขวดกูไม่กลัวมึงอยู่แล้ว 10 นาทีต่อมา เราพักที่นี่ก่อนแล้วกันแต่ก่อนอื่น ต้องปิดกันให้มิดชิดเดี๋ยวซอมบี้มันโผล่เข้ามา เรียบร้อย
เพื่ออะไร
ไปไกลๆตีนกู ผมแค่หยอกเล่นเท่านั้นเอง โอ้ยหล่อสกุลใจหายหมด
ไอ้ไข่มันอยู่ไหน
ไข่เจียวไหมพี่
จัดมาขอหมูสับด้วยนะเว้ย
จัดไปพี่
เหมือนกูเห็นสิ่งที่ไม่น่าเห็นแล้วนะ เอาเหอะพี่ไอ้ไข่มันก็แบบนี้แหละ
อะไรไอ้เป็ดกูได้ยินนะเว้ย
โทษทีว่าแต่เราจะเอายังไงกับประตูนี้เนี่ย ง่ายมาก
มึงไปเอามาจากไหน
เฮ้ยรีบมาดิกูกลัวผี
Wow.
โอเคนะต้องออกไปจากที่นี่เพราะที่นี่เป็นบ้านร้างอาจจะมีซอมบี้โผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้
ล้างแล้วสะอาดไหม
เลิกเล่นมุกสถุนไฟตามแบบนี้ได้แล้วไม่งั้นกูจะตบมึงแบบนี้ กูเอง
ถอยไปเดี๋ยวกูเองงานนี้หมูหมู
เกณฑ์ กูว่าตัวนี้มันไม่หมูแล้วนะดูดิ <laughs> กูจะแดกตับมึงโอ๊ยโอ๊ยไอ้นี่มาทำ
โอ้ยโทษโทษโทษ
ไปไกลๆตีนกู
ซาเว้ย
ขอโทษ
ไอ้หูขวด
ประตูห้องเช่ามีหยุดก่อน งานนี้ไม่หมูแล้วนะ ไงเจ้าน้องสาว Let's start it.
Well, it's a big show. Oh, it's a big bad show tonight. Oh, baby, come on. Oh, yeah. Yeah.